อาการปวดอย่างต่อเนื่องนะคะ จากการขยับร่างกายค่ะ ด้วย DULYN SURE ความปวดเหล่านี้จะหายไปค่ะ การดื่มนม DULYN SURE นะคะ รู้สึกได้เลยค่ะว่าสุเนี่ยสบายใจไม่เพียงแต่บรรเทาอาการปวดร่างกายนะคะ แต่ช่วยให้กระดูกและไขข้อของสุเนี่ยดีขึ้นด้วยค่ะ ขยับร่างกายได้สะดวกมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อสุกัญญานะคะ อายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ ปัจจุบันเป็นพนักงานซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ สุเนี่ยมีอาการปวดเข่าข้อหลังมาเป็นเวลานานแล้วค่ะ สุเลยหาวิธีหลายอย่าง แต่ก็ไม่ได้มีผลดีขึ้นเลยค่ะ แถมยังทำให้สุเนี่ยรู้สึกกังวลมากขึ้นค่ะ เวลาที่นอนกลางคืนนะคะ ก็นอนหลับไม่สนิทเลยค่ะ ชอบตื่นขึ้นมากลางดึกบ่อยๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าอาการปวดค่ะมารบกวนการนอน มันก็เลยเป็นความกังวลว่าสุเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ดีใช่ไหม ทรุดใช่ไหม อ่อนแอใช่ไหมค่ะ ลูกสาวของสุนะคะ รู้สึกกังวลค่ะ ก็เลยพาสุเนี่ยไปหาคุณหมอค่ะ และคุณหมอก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาค่ะ DULYN SURE ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยจะบำรุงสุขภาพและก็ไขข้อของกระดูกอย่างครบถ้วนค่ะ เพียงแค่ดื่มวันละ สอง แก้วค่ะ สุขภาพของสุเนี่ยดีขึ้นอย่างรวดเร็วและเห็นได้ชัดเลยค่ะ ผ่านไปเพียงแค่ สอง เดือน พอไปตรวจใหม่นะคะ คุณหมอรู้สึกเลยค่ะว่าผลลัพธ์มันออกมาน่าประหลาดใจอย่างมากเลยค่ะ ในสัปดาห์แรกนะคะ ที่ดื่มผลิตภัณฑ์ไป สุรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็กินได้นอนหลับ รู้สึกว่าไม่ต้องตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกอีกต่อไปแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ DULYN SURE นี้นะคะ เขามีส่วนผสมของนาโนแคลเซียมค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของกระดูก ทำให้ไขข้อของสุเนี่ยแข็งแรงขึ้นทุกวันเลยค่ะ นี่ก็มาถึงสัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะ ในการใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ ความเจ็บปวดในไขข้อของกระดูกเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ งานที่เคยทำหนักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยกของหนักหรือเข็นรถเข็นใหญ่ๆ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็เป็นเรื่องง่ายดายมากเลยค่ะ ตอนนี้สุรู้สึกว่าร่างกายของสุเนี่ยทำงานได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ หลังจาก แปด สัปดาห์นะคะ สุรู้สึกได้เลยค่ะว่ากลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งเลยค่ะ เพราะร่างกายของสุเนี่ยเบาขึ้นกระฉับกระเฉงมากขึ้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งลุกยืน อุ้ยสะดวกสบายมากขึ้นเลยค่ะ ไม่เจ็บปวดเหมือนแต่ก่อนแล้ว เวลาทำงานนะคะ สุสามารถทำได้แต่เช้ายันหัวค่ำเลยนะคะ ถ้ามีเวลาว่างสุยังออกกำลังกายได้อีกค่ะ สุได้ใช้ผลิตภัณฑ์ DULYN SURE แล้วรู้สึกว่าพอใจกับผลลัพธ์มากๆเลยค่ะ สุเนี่ยจะต้องแนะนำให้ทุกคนที่มีปัญหาไขข้อเรื้อรังและนอนไม่หลับเหมือนกับสุได้ลองค่ะ รับรองนะคะ คุณจะไม่ผิดหวังค่ะ